ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะวันนี้มาเจอครัวคุณภีมนะคะอย่าโฟกัสที่ท้องนะคะ บอกว่ากลับมาจากเมืองไทยแล้วก็โหพังมากๆค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้พังมากนะคะ ก็วันนี้จะมาทำอาหารนะคะครอบครัวคุณภีมเหมือนเดิมนะคะคุยไปแล้วก็ต้องเขม่วท้องไปนะคะ ปล่อยไปอิสระค่ะ โอเคค่ะวันนี้เราจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ยำกุนเชียงนะคะเป็นของโปรดของสามีนะคะยำกุนเชียงแต่ผัดเปรี้ยวหวานพี่ภีมเห็นผักมันเหลือเยอะก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็มาทำผัดเปรี้ยวหวานแล้วกันนะคะตรงนี้มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะกุนเชียงนะคะปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เครื่องยำนะคะขิงหัวหอม อันนี้ ผักกาดมะเขือเทศนะคะพริกขี้หนูพริกหยวกต้นหอมผักชีมะนาวน้ำตาลนะคะแล้วก็ น้ำพริกเผานะคะ ปรึ๊บ กุ้ง ซอสมะเขือเทศน้ำหอยปูปลาทั้งหลายนะคะผักแน่นฟลอร์ไหมล่ะดูสิดูเอานะมีอะไรบ้างใครบอกครบ I love you guys มาก ค่ะต่อไปนะคะน้ำมันก็เริ่มเดือดนะคะอย่าเดือดตามน้ำมันแล้วกันนะคะ หากระเทียมก่อนค่ะกระเทียมอาจจะแตกได้นะคะเพราะไปอยู่ ก่อนที่มันจะแตกนะคะพี่ภีมก็จะใส่ผักที่มันสุกยากค่ะลงไปผัดด้วย เพื่อจะไม่ให้เป็นแบบว่าไม่ต้องดูท้องเขาชอบดูท้องเขาพวกนี้อ่ะ ค่ะใส่ลงไปนะคะ หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งอะไรที่มันสุกยากๆนะคะ ใส่ลงไป เห็นไหมมันเริ่มแตกแล้วอย่างน้อยเราก็ยังมีอะไรบังเรานะคะตรงนี้ผัดลงไปค่ะ มีคนแซวบอกว่ากลับมารอบนี้แล้วก็กระทะร้อนแล้วนะคะ เตาร้อนไม่ใช่กระทะ นี่ค่ะเห็นไหม เราก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็เอาพวกนี้ใส่ไปอีกนิดนึงที่มันเป็น หัวแครอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัดมันไป แตงกวาไม่เป็นไรค่ะทีหลังได้นะคะ ทุกอย่างไม่ต้องตามขั้นตอนนะคะ น้ำหมดพอดีค่ะ อู้มันฉ่าขึ้นมานะคะ น้ำปลานิดนึง เป็นน้ำปลาเวียดนามมีนะคะ โอ้นี่ลืมเปิดเอาขวดใหม่เอาขวดเก่ามาก่อนลูก เพิ่ง กุ้งเราใส่ที่หลังนะคะ อย่าได้สงสัยที่จริงเขาก็บอกว่าเอากุ้งไปลวกมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค แดงฉ่าเลยเห็นไหม ผัดเปรี้ยวหวานสูตรดิฉันนะคะต่อไปดิฉันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ โอเคค่ะ ผักแน่นฟอโอเคค่ะเขาต้องไปผัดเดี๋ยวมานะจ๊ะ2 นาทีค่ะต่อไปนะคะแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะง่ายๆค่ะ ตอนนี้เราก็ กินวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะผัดเยอะๆค่ะนี่ขนาดว่าผักน้อยแล้วนะโอ้โหน้องเขาบอกว่ากินได้3บ้านค่ะพี่พีม เห็นไหมเดี๋ยวกุ้งมันก็จะสุกพอดีเลยนะคะเราก็กดกุ้งลงไปไว้ข้างใต้นะคะ เสร็จแล้วก็น้ำตาล1ช้อนเบาๆนะคะนิดๆเพราะเขาบอกว่าผัดเปรี้ยวหวานนะคะไม่ใช่ผัดเปรี้ยวเค็มนะคะ เปรี้ยวก็เปรี้ยวอีซอสนั่นไปละเนาะนี่ค่ะตอนนี้เราก็คน หน้าตาน่าทานมาก อร่อยกว่าร้านอาหารจีนอีกบอกไว้ก่อน โอเคจ้า ให้ดูแบบ HD เลยค่ะนี่เห็นไหม ค่ะตอนนี้ทุกอย่างเราก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ ปิดไฟตอนนี้เราก็มาถึงยำนะคะ นั่นวิกกี้ผักหล่นลูกเก็บรายละเอียดสิมันไม่กินหรอกผักอ่ะโห เราเป็นพวกเนื้อสิ บุ๊บวับบุ๊บวับ พวกนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เรียกว่าอีเทศบาล ที่จริงไม่อยากจะใส่เลยนะคะอันนี้แต่ก็ใส่นิดนึงนะคะพี่มันจะใส่แค่น้ำนิดอีว่าป้าเท่าเปิดมาโกยเอาโกยเอาเฮ้ย ที่จริงมันต้องเป็นละลายน้ำร้อนก่อนนะคะแต่คือว่า เชฟมีฮีด่วนค่ะ ค่ะ ง่ายๆค่ะยำอะไรนะยำกุนเชียง ค่ะ หน้าตาแบบว่า ซอยผักเล็กๆอย่างนี้มันน่าทานดีเนาะ คิดถึงกับข้าวบ้านเราจริงๆนะพูดจริงๆแบบว่า ซื้อกินก็ง่ายกินข้างนอก เลิศ นี่ค่ะยำกุนเชียงน่าทานไหมคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะเห็นไหมล่ะออกมาสวยงามรสชาติก็ต้องอร่อยด้วยค่ะถ้าไม่อร่อยเราก็เททิ้งค่ะ ค่ะมาถึงช่วงพิมพ์ชวนชิมค่ะ นี่จ้ะ แบบว่าผัด สะใจอยากกินมาตั้งถึงเมืองไทยได้กินไหมผัดเปรี้ยวหวานไม่ได้กินนะ คุณบอกทำไมไม่ใช้แก้วเชิดกินคนเดียว นี่ค่ะยำกุนเชียง ที่จริงมันต้องเอาอี อะไรนะ พริกอันนั้นอะไปละลายน้ำร้อนนิด แซ่บ โอเคค่ะเช้านี้อย่าลืมหาอะไรกินกันนะคะ บ๊ายบายดูนม แล้วจะคาย